สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พี่ชาก็อยู่ที่ร้านแอดสนุกสตาร์วินิวนะทุกคนวันนี้มาอัปเดตว่ามีตุ๊กตาอะไรให้เราคีบบ้างเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าไหมเริ่มจากตัวแรกนู่นโปเกมอน นี่โปเกมอนนะ นี่อันนี้พี่ก๊อตนะพี่ก๊อต นี่มีโดเรมี่นี่มีโดเรมี่ มีสิงโตสิงโตใส่เสื้อ นะไอ้ตู้รวมยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมนี่ดูตู้ลากนี่นี่ ตู้ลากนี่เป็นตัวอะไรเมฆเหรอเมฆดำกับเมฆขาวไม่มีแต้มนะตู้นี้ อันนี้ตู้ลาก ตู้ลากตัวใหญ่น่าสนใจมากน่าเล่นสองตู้ก็เป็นขายย้ายบะเหมือนเดิมแต่ย้ายตู้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ ส่วนตัวเองนี่ก็น่าจะออกไปเยอะแล้วนะมันโล่งๆนะ ทุกคนนะแต่วันนี้พี่ชาร์กว่าจะมาเล่น อะไรดีล่ะ อืม เล่นมี่ดีกว่าสำหรับโดเรมี่นะต้องดูก่อนว่ามันคีบเหลี่ยมไหนได้โดยปกติแล้วเขาก็จะคีบเหลี่ยมสองหนึ่งไม่ก็เพมเพิดนะ
อ๋อ
เพราะขามันติดกันไงขามันติดกันมันเป็นเหลี่ยมๆอะขามันติดกันแต่มีเหลี่ยมพิเศษอยู่นะ
อ่าอ่า เดี๋ยวพิเศษ
ที่พี่ชาคิดเหลี่ยมพิเศษนะคีบโบนะทุกคน แต่ว่าการคีบโบเนี่ยมันคุยยากกว่าจะได้ท่าของมันนะคีบโบเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยได้หรือเปล่านะคีบโบเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าเหรียญแรกมา ไม่รู้ว่าจะติดป่ะนะโบตัวนี้น่าจะได้แต่อาจจะติดตัวโน้นนะ
มันโบเหมือนกันทุกตัวเลยไหมพี่
เหมือนกัน
หมดทุกตัวเลยเหรอ แบบตัวมี
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอืม
ถ้าแบบตัวมีขนก็ต้องคีบโบได้เหมือนกันนะ
ใช่
อ๋อ
ได้เหมือนกันอ่ะ
เออเจ๋งว่ะ
เหรียญที่สองนะมันหมุนซ้ายนะเมื่อกี้สังเกตดูว่าหมุนหมุนซ้ายคุยใหม่คุยใหม่ เฮ้ย
ก็
เวลาหมด
เรียบร้อย
เรียบร้อยคุยไม่ได้ท่าเวลาหมดก่อนแต่ยังคุยได้อยู่นะ
อืม
เอ่อคุยไปเรื่อยเฮ้ยมินเมวะมิน
ตัวนอนเนี่ยเหรอ
ใช่
ตัวคว่ำเนี่ยนะ
มินมินน่ายังไม่ได้ ยังไม่สวยพอ เฮ้ย ลองดูนะหงายจะมาไหม ต้องเล็งให้มันแม่น
เฮ้ยหมุนเฮ้ยเข้านะเนี่ย
เฮ้ยอื้
โอ
อเข้านะแต่ว่ามาไกลไป
เรียบร้อย
มา มาดูตัวอื่นกัน
อืม
ว่ามีอีกไหม
คีบโบเนี่ยมันต้องหงายหรือมันต้องคว่ำพี่
ก็ได้นะ มันก็จะอยู่ที่ระยะทางด้วยนะ
อ๋อ
ระยะทางที่แบบไกลหรือใกล้นะทุกคน ลองสองหนึ่งมั่งดีกว่า สองหนึ่ง สองหนึ่ง
<laughs> นั่นน่ะ
หรือว่าเพิดดีวะ เพิดก่อน ลองเพิดก่อนเพิดก่อน
ลองดู
ลองดู สองหนึ่งซะงั้น ไม่เข้าด้วย อือหือ เอาแล้ว
พูดอีกอย่างเอาอีกอย่างแล้วพี่เนี่ยยังไงกันแน่วะ
มันหมุนออกอ่ะ
อ๋อ
ตั้งใจจะคีบโบอย่างเดียวแล้วเนี่ย มาคุยต่อไป การคุยคีบโบเนี่ย มันยากนะ กว่าจะคุยออกมาได้
อ๋อ
อืม
หมดคุย
เวลาหมด
คุยหมดเรียบร้อย
หยอดเพื่อคุยครับผม เพราะเรามันติดหมดแล้ว
อ๋อ
ฮึบ อุ้ยอาจจะติดแป้นนะ อันนี้อาจจะติด
เฮ้ย
อาจจะติดแป้นนะ ท่าสวย แต่อาจจะติดแป้น ฮึบ
โอ
หมุนหลบ
้ยหมุน
อือหือเฮ้ย
เฮ้ย เอา เฮ้ยได้อยู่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 อย่าโลกดิเราอ่ะใจเย็นดิ
ได้เยอะเดี๋ยวเมื่อกี้เรา ใจเย็นอยู่ ตีขาแล้ว
นี่หมุน
ตีขาแล้ว ตีขา
ตีขา
เออ ไม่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 เจ็บแล้ว
อ่ะ
ในคลิปนั้นเจ็บแล้ว
อ๋อ
พอแล้ว
เฮ้ยสวยโอ้ไม่เข้าอ่ะ
ไม่เข้า
เฮ้ยโอ้โห
อือหือ ไม่เข้าเวลาหมดพอดี เกือบไปแล้วนะ อือหือ
หืม หืมเอาแล้วท่าไหนเนี่ย
สองหนึ่งไป ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนตัว เฮ้ย เวลาหมดลืม
เออ คีบหัวเฉย
เหลี่ยมมา
เฮ้ย
เล็งเบี้ยวเอง เวลาหมด เวรกรรม
เอ้ย
ฮึบ มาไหม คว่ำมาไหม ไม่ไม่มา ติด
อืม
อ๋อ ตัวมีขนโบมันย้วยกว่านะ รู้สึก
อืม
โอ้ติดหมดเลย
เอาแล้ว
ถ้ามันคุยไม่ออกอย่างเงี้ย มันสามารถเรียกพนักงานมาจัดให้ใหม่ได้นะ
อืม
ใช่
ถ้ามันคุยไม่ออกใช่ไหม
ถ้ามันคุยไม่ออกอย่างเงี้ย อ่าพี่เฮาว่าให้พนักงานมาช่วยคุยหน่อยดีกว่า
เออ
เราคุยไปตั้งจะหมดแล้ว ให้เขามาคุยให้เสร็จเรียบร้อยนะ
อ่าฮะ
อ่ะ
เฮ้ย
ยัง
ยังเหรออ๋อ
คุยไป อยากได้ใกล้ๆอ่ะ
นี่ไงตัวนี้ไงสามเหลี่ยม
มีไหม อือหือ สามเหลี่ยมเอียงข้างเลยเนี่ยนะ
<laughs>
ไม่อยากเสี่ยง ฮึบ เฮ้ย ลงมาอีก ฮึบ โอ้โหเอียงข้าง ฮึบ เอียงข้างหมดเลย อือหือ
ว่า
ยังไม่มีตัวเด็ดๆนะ
ตัวไหน ตัวไหน
งั้นลองเป็นตัวนี้แล้วกันใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ เอาวะ
ไป
ชืดไม่หมุน
เฮ้ยแต่สอดหูไม่เข้า
คีบ เออ
แต่สอดหูนะ เริ่มแล้ว
เริ่มอะไร
พี่นาฏครับผม
<laughs>
เขาสอนเขาขี้ไม่ได้ มา อือคืออยากคีบโบให้น้องๆทุกคนดูนะ
อืม
ว่ามันคีบได้จริงๆนะโบอะอะไร
เมื่อกี้มันก็เกือบมาเนาะแต่มันไกลไปนิดเนาะ
ใช่ใช่ ยังไม่ได้ไม่โล่งคุยยาก
โอ้
เอาสองหนึ่งก่อน
ขอให้ได้ตุ๊กตาไว้ก่อน
เอาก่อนแล้วหาวีแล้ว ต้องเอาแล้ว
<laughs> สองหนึ่ง
ไม่เข้าอือหือ
อุ้ย ร้อย
ไม่เข้า
อ่า ถือโอ้ย
โอ้
ไอ้เต่าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย เป็นไรทำไปทำเขาเป็นรูเลยเนี่ย
โอ้โหพี่ชาร์ป
ตายแล้ว
โอ้
โอ้โห เอ้เราเนี่ยไปทำข้าวของพังอีกแล้ว
โอ้เอาใหม่เอาใหม่กำลังฟิน
<laughs> อย่าอย่าไม่เอาไม่เอา
อ่ะ นี่กันต่อ
โบยากโบเย็นที่เป่ง
ชี้โปให้ดู
อื
ลงมา
ม
แม่
เฮ้ยได้ปะวะเอาวะลุ้นแล้ววะ
ดูแล้วอ่ะ มาดูกันนี้ว่าขาจะให้ไหมขาเนี่ย ตีไม่ได้ห้าวิแล้ว
เฮ้ยอาจารย์ต้องตีให้ได้ดิ
ห้าวิแล้ว
เรียบร้อย โอ้โห
อ๋อยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ สองหนึ่งเมื่อกี้เหลี่ยมไปแล้ว
เอา อุ้ยอุ้ยเหมือนอือ
อือหือ โอเคครับ คลิปนี้พินาศนะทุกคน พี่เช้าว่าผมต้องไปเล่นตัวอื่นแล้วแหละ
อืม
เออคลิปนี้พี่เช้าขอตัวด้วยนะครับครับ